สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ เริ่มจากเอาไข่มดแดงมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะเพื่อนๆ เก็บเศษกิ่งไม้ใบไม้ออกด้วยนะเพื่อนๆนะ พอล้างเสร็จก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตอกไข่3ฟองนะเพื่อนๆ ไข่ที่เราใช้ก็จะเป็นไข่ไก่นะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยผงชูรสนะเพื่อนๆ แล้วก็ผงปรุงรสนะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาวนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยนะเพื่อนๆ เพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนะเพื่อนๆ ก็จะใส่น้ำเปล่าต้มสุกสัก3ช้อนโต๊ะนะเพื่อนๆ เพื่อให้ไข่เขามีความฟูนะเพื่อนๆ จากนั้นก็ตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะเพื่อนๆ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เอาไข่มดแดงที่เราล้างเมื่อกี้เอามาใส่ได้เลยนะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะคนเบาๆนะเพื่อนๆ เราจะไม่ตีแรงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวไข่มดแดงเขาจะแตกหมดเลยนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะมาตั้งหม้อซึ้งนะเพื่อนๆ เราก็จะเอาไข่ของเราเนี่ยลงไปนึ่งนะเพื่อนๆ เมื่อวางไข่ลงไปในซึ้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาพริกจินดาแดงแล้วก็ต้นหอมซอยนะเพื่อนๆ เอามาโรยข้างหน้านะเพื่อนๆ จากนั้นก็ปิดฝานึ่งไว้ 15 นาทีนะเพื่อนๆ พอครบ 15 นาทีแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยนะเพื่อนๆ ไข่มดแดงตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ เราจะมาลองชิมกันดูนะเพื่อนๆ เขาจะมีความรสชาติออกมันๆนะเพื่อนๆ กลมกล่อมมากเลยเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะเพื่อนๆ รสชาติเขาจะมันๆหอมๆนะเพื่อนๆ ลองเอาไปทำตามกันดูนะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจทำง่ายอร่อยด้วยด้วยนะเพื่อนๆ